เนื่องในโอกาสวันครูแห่งชาติ ประจำปีพุทธศักราช 2565 ที่กำหนดให้วันที่ 16 มกราคม ของทุกปีเป็นวันครู เป็นวันที่แสดงให้เห็นถึงความสำคัญอย่างยิ่งของการศึกษา ซึ่งเป็นพื้นฐานและปัจจัยที่สำคัญต่อการพัฒนาประเทศ และการจัดการศึกษาจะบรรลุเป้าหมายตามวัตถุประสงค์ได้ ต้องอาศัยครู ซึ่งเป็นทรัพยากรบุคคลที่มีคุณค่า เป็นกลไกสำคัญ เพราะครูเป็นผู้มีหน้าที่ถ่ายทอดความรู้ คุณธรรม จริยธรรม ซึ่งเป็นภารกิจที่หนักและยิ่งใหญ่ นอกจากนี้ยังต้องเสียสละความสุขและประโยชน์ส่วนตน เพื่อประโยชน์ส่วนรวม ให้เด็กมีความรู้ เติบโตเป็นทรัพยากรบุคคลที่มีคุณภาพของประเทศ จึงถือว่าครูเป็นปูชนียบุคคลสำคัญของชาติ มีระบบมีคุณธรรม ที่ได้รับการยกย่องนับถือจากสังคม จึงถือเป็นสิ่งที่ทรงคุณค่าอย่างแท้จริง
สวัสดีผู้บริหารสถานศึกษาครูอาวุโสข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกท่าน วันที่ 16 มกราคมของทุกปีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ถือว่าเป็นบุคคลที่สำคัญยิ่งในด้านการศึกษา งานครูถือเป็นงานสร้างสรรค์ด้านการศึกษา เป็นการวางรากฐานความรู้ความดี และความสามารถทุกๆด้านให้แก่ศิษย์เพื่อช่วยให้สามารถดำรงตนเป็นคนดีมีอาชีพ เป็นประโยชน์แก่สังคมและบ้านเมือง ดังนั้นการที่ทุกท่านมุ่งมั่นจัดการศึกษาให้นักเรียนเป็นคนดีมีคุณภาพ เป็นการปฏิบัติหน้าที่ด้วยความวิริยะอุตสาหะ ทุ่มเทชีวิตให้กับการทำงานด้วยความเสียสละ ซื่อสัตย์สุจริต หมั่นศึกษาหาความรู้ประสบการณ์ และฝึกฝนทักษะความชำนาญอย่างชาญฉลาด แม้ว่าการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศจะเข้ามามีบทบาทสำคัญอย่างมาก แต่จะเน้นเนื้อหามาประยุกต์ใช้หรือต่อยอดทางด้านความคิด และต้องจัดการเรียนรู้ทักษะและสมรรถนะที่จำเป็นให้นักเรียน สำหรับการจัดงานวันครูในครั้งนี้ เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ของประเทศและในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี จังหวัดอำนาจเจริญ ทำให้รูปแบบการจัดกิจกรรมเนื่องในงานวันครูแห่งชาติ ประจำปีพุทธศักราช 2565 ได้ปรับเปลี่ยนไปในรูปแบบออนไลน์ ผมจึงขอแสดงความยินดีกับครูและบุคลากรทางการศึกษา ที่ได้รับเกียรติบัตรยกย่องเชิดชูเกียรติทุกท่าน ผ่านคลิปวิดีโอนี้ขอให้ทุกท่านรักษาคุณงามความดีที่ท่านได้ปฏิบัติ เพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ครูและนักเรียนทั่วไป เนื่องในงานวันครูประจำปีพุทธศักราช 2565 นี้ ผมขออัญเชิญคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย และพระคุณแห่งบูรพาจารย์ ได้โปรดดลบันดาลให้ครูทุกท่าน ประสบแต่ความสุขความเจริญ มีจิตใจเข้มแข็ง มีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์ เพื่อเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาการศึกษา ยกระดับมาตรฐานการศึกษาให้สูงขึ้น และเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศกับนานาชาติสืบไปครับ
สวัสดีครับท่านผู้บริหารสถานศึกษา คุณครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกท่าน ครับวันนี้ก็ครบรอบ ของวันครูประจำปี 2565 นะครับ ซึ่งในแต่ละปีก็จะมีการ จัดกิจกรรมเพื่อรำลึกถึง บุญคุณบูรพาจารย์นะครับ ซึ่งในวันนี้ผมนายประเพ็ญเครือประสานนะครับรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาอุบลราชธานีอำนาจเจริญนะครับ ก็ขอมาพบปะกับพวกเรา ทุกคนนะครับได้นำคำขวัญวันครูของท่านนายกรัฐมนตรี มาฝากกับพวกเรานะครับซึ่งมีใจความว่า พัฒนาครูพัฒนาเด็กเรียนรู้สู่อนาคตครับ แล้วก็คำขวัญจาก ครุสภานะครับซึ่งเป็นหน่วยงานทางการศึกษาของพวกเราเหมือนกันนะครับก็มีใจความว่า พลังครูยุคใหม่ สร้างคุณภาพคนไทยสู่สากลนะครับ ก็เป็น คำขวัญที่มีความหมายสำหรับคุณครูพวกเรานะครับในปัจจุบัน นะครับซึ่งในปีที่ผ่านมานะครับคุณครูเราทุกคนนะครับก็จะได้กล่าวคำปฏิญาณ นะครับในการเข้าทำพิธีประกอบพิธีการบูชาบูรพาจารย์นะครับซึ่งก็มีจำนวนอยู่3ข้อนะครับซึ่งแต่ละข้อก็เป็นข้อความที่ ทุกคนปฏิบัติกันมาตลอดมานะครับ ข้อ1กล่าวว่าข้าจะบำเพ็ญตนให้สมกับที่ได้ชื่อว่าเป็นครูนะครับข้อ2ข้าจะตั้งใจฝึกสอนศิษย์ให้เป็นพลเมืองดีของชาติ ข้อ3ข้าจะรักษาชื่อเสียงของคณะครูและบำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์ต่อสังคมนะครับซึ่ง3ข้อนี้นะครับเป็นสิ่งที่พวกเราใช้ ปฏิบัติกันมานะครับเป็นเบ้าหล่อหลอมให้ครูนะครับเป็นแบบอย่างที่ดี แล้วก็จะคงไว้ตลอดไปนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อคุณภาพของเด็กของบุตรหลานของผู้ปกครองของเรานะครับที่จะเจริญเติบโตก้าวหน้าเป็นคนดีในสังคมต่อไปนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอฝากคำกลอนสำหรับคุณครู นะครับที่ ดำเนินชีวิตสร้างเด็ก สร้างผู้เรียนนะครับมาจนถึงทุกวันนี้นะครับด้วยความจริงใจดังนี้นะครับ ใครคือครูครูคือใครในวันนี้ ใช่อยู่ที่ปริญญามหาศาล ใช่อยู่ที่เรียกว่าครูอาจารย์ ใช่อยู่นานสอนนานในโรงเรียน ครูคือผู้ชี้นำทางความคิด ให้รู้ถูกรู้ผิดคิดอ่านเขียน ให้รู้ทุกข์รู้ยากรู้ภาคเพียร ให้รู้เปลี่ยนแปลงสู้ รู้สร้างงาน ครูคือผู้ยกระดับวิญญาณมนุษย์ ให้สูงสุดกว่าสัตว์เดรัจฉาน ปลูกสำนึกสั่งสมอุดมการณ์ มีดวงมารเพื่อมวลชนใช่ตนเอง ครูจึงเป็นนักสร้างผู้ยิ่งใหญ่ สร้างคนจริงสร้างคนกล้าสร้างคนเก่ง สร้างคนให้ได้เป็นตัวของตัวเอง ขอมอบบทกลอนนี้มาบูชาครู เนื่องในโอกาสวันครูปี 2565 ขอให้ท่านและครอบครัวจงพบพานแต่สิ่งดีๆมีมงคลต่อชีวิตอยู่ดีมีสุขทุกคืนทุกวัน เดินทางก็ขอให้ปลอดภัยมีชัยมีโชคอายุมั่นขวัญยืนทุกคนทุกคนทุกท่านเทอญสาธุ
สวัสดีครับพี่น้องข้าราชการครูทุกท่านผมวีรศักดิ์พลมณี ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาอุบลราชธานีอำนาจเจริญ เนื่องในโอกาสวันครูครั้งที่ 66 เวียนบรรจบมาอีกครั้งในวันที่ 16 มกราคม ประจำปีพุทธศักราช 2566 ขอส่งความปรารถนาดีและอวยพรให้ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษาในสังกัดสพม.อุบลราชธานีอำนาจเจริญ และข้าราชการครูในสังกัดจังหวัดอุบลราชธานีอำนาจเจริญจงมีความสุขสวัสดิ์ มีอายุวรรณะสุขะภาละพนามัยสมบูรณ์ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บโดยเฉพาะ โรคโควิด 2019 นี้นะครับ มีปัญญาอันเฉียบแหลมในการพัฒนา นักเรียน ให้มีคุณภาพตามที่สังคมคาดหวัง ดังคำขวัญที่นายกรัฐมนตรีให้ไว้เนื่องในวันครูในปีนี้ก็คือ พัฒนาครูพัฒนาเด็กเรียนรู้สู่อนาคตครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้บริหาร พี่น้องเพื่อนครูที่เคารพรักทุกท่าน เนื่องในโอกาสวันครูปี 2565 ขอส่งความปรารถนาดีมายังท่านผู้บริหาร พี่น้องเพื่อนครู รวมถึงลูกๆนักเรียนที่น่ารักทุกคน ตลอดระยะเวลา1 ปีที่ผ่านมา เราได้ร่วมกัน มุ่งมั่นตั้งใจ ในการปฏิบัติหน้าที่ พัฒนาลูกๆนักเรียนของพวกเรา เพื่อความเป็นคนดีของสังคม ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านในการทำงาน งานของครูนั้นถือว่างานเป็นงานที่หนัก เป็นงานที่เหนื่อย แต่เราก็ทำเพื่อลูกๆนักเรียนของพวกเรา ขอแสดงความยินดี กับท่านผู้บริหารพี่น้องเพื่อนครู ที่ได้รับรางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติ ในครั้งนี้ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพกายสุขภาพใจที่แข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ มีความเจริญก้าวหน้า ในชีวิตราชการ ขอให้ท่านและครอบครัว ของท่านบุคคลที่ท่านรัก มีความสุข สวัสดีครับ
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาอุบลราชธานีอำนาจเจริญ มีนโยบายส่งเสริมข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ที่มีผลการปฏิบัติงานได้ตามมาตรฐานวิชาชีพ และเกิดประโยชน์ต่อการจัดการศึกษา จึงขอยกย่องเชิดชูเกียรติ และประกาศเกียรติคุณแก่ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ประจำปีการศึกษา 2564 เนื่องในวันครูแห่งชาติ ประจำปีพุทธศักราช 2565 ดังนี้ รางวัลคุรุสภา ประจำปี 2564 สำนักงานเลขาธิการคุรุสภา รางวัลครูดีในดวงใจ รางวัลพระพฤหัสบดี ประจำปีพุทธศักราช 2564 รางวัลทรงคุณค่าสพฐ โอเบกอวอร์ด ประจำปีการศึกษา 2563 สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน นวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี ด้านการบริหาร เกียรติบัตรการคัดเลือกผู้บังคับบัญชาลูกเสือดีเด่น ประจำปี 2564 รางวัลโรงเรียนคาร์บอนต่ำ ลดการใช้ไฟฟ้าที่โรงเรียน ระดับมัธยมศึกษา บุคลากรดีเด่น ประจำปีการศึกษา 2564 เนื่องในวันครูแห่งชาติ ประจำปี 2565 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาอุบลราชธานีอำนาจเจริญ
ปางใดเรายกให้ท่าน ตั้งใจกราบกรานเคารพคุณท่านกตัญญู โรคและภัยอย่ามาแผ่วพานคุณครู ขอกุศลผลบุญคำชูให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร พระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใครหนอใคร เปรียบเลยครูไว้ว่าเป็นเรือจ้าง ถ้าหากจะคิดยิ่งคิดยิ่งเห็นว่าผิดทาง มีใครไหนบ้างแนะนำแนวทางอย่างครู บุญเคยทำมาตั้งแต่ปางใดเรายกให้ท่าน ตั้งใจกราบกรานเคารพคุณท่านกตัญญู โรคและภัยอย่ามาแผ่วพานคุณครู ขอกุศลผลบุญคำชูให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร ให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร